ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube สมพานสัจวันอีกวันหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ ถนนบรมราชชนนีนะครับ หรือว่าสายใต้ใหม่นี่แหละ อยู่ที่บรมราชชนนีนะ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมหลังจากเราก็ไปชมหมอชิดมาแล้วนะ วันนี้ก็มาดูสายใต้กันบ้างนะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็น เอส ซี บางกอกบัสเทอร์มินอลนะครับ เป็น เอส ซี Plaza เป็นห้าง ห้างอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นชานชาลา เดี๋ยวเข้ามาลองดูนี่ภายในก็เป็นเหมือนห้างนี่แหละครับ มีป้ายบอกว่าจำหน่ายตั๋วโดยสารแล้วก็ชานชาลาอยู่ทางด้านขวามือนะ ถ้าเป็นซ้ายมือก็จะเป็นธนาคารออมสินธนาคารธกสนี่แหละครับ เดินเข้ามาด้านในมีตู้ เอ ที เอ็ม ให้บริการ ไทยพาณิชย์กรุงไทยแล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะ จะมีป้ายบอกเหมือนเดิมนะครับ ไปชานชาลาไปที่จำหน่ายตั๋ว ทางด้านนู้นก็จะเป็นธนาคารนะ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผ่านเซเว่นอีเลฟเว่น เดินเข้ามาด้านในก็จะมีร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟอินทนินอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะ ตรงนี้เป็นชั้น G นะ พอขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจะเป็นชั้น M นะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น G ชั้นล่าง ชั้นล่างสุด ชั้นระดับดินนี่แหละ เขาจะเรียกชั้น G ชั้น M แล้วก็ชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะ แต่ตอนนี้เราขึ้นมาจากชั้น G เดี๋ยวขึ้นมาชั้น M ก่อนครับตอนนี้ ที่สายใต้ใหม่นะครับ ตอนนี้เขตตลิ่งชัน กรุงเทพ พอมาถึงชั้น M ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าขายสูท เสื้อผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีลานจอดรถนะอยู่ทางด้านข้างออกไปทางด้านนอกนี่แหละ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารนะ เป็นชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งนี่น่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าต่างๆนะ แล้วก็จะมีที่จำหน่ายบัตรโดยสารของเส้นทางรถทัวร์สายใต้นี่แหละครับ ขึ้นมาด้านบนก็เห็นร้าน Dairy Queen ก่อนเลยนะ ข้างๆก็จะเป็นร้านขายหนังสือนะครับ ที่ยังเปิดอยู่ ซ้ายมือจะเป็น เค เอฟ ซี นี่ตรงนี้เป็น เค เอฟ ซี นะ เป็นวัตสัน แล้วก็ทางด้านนู้นจะมีเชสเตอร์กริลด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เดินทางก็สามารถมาทานอาหารได้นะ มีร้านค้าร้านอาหารหลายร้านอยู่ครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นคนเดินทางนี่แหละ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นสถานีขนส่งนะ เพียงแต่เขาจะมีห้างอยู่ที่นี่ด้วย ทางด้านนู้นจะเป็นร้าน ดี ไอ วาย นะ ตรงนี้ก็มีป้ายบอกนะครับ มีทางไปชานชาลาจำหน่ายบัตรโดยสารประชาสัมพันธ์ห้องน้ำต่างๆ แล้วก็ถ้าขึ้นไปชั้นสองนะก็จะเป็นสำนักจัดหางานแล้วก็สำนักงานหนังสือเดินทางนะครับ สามารถมาทำพาสปอร์ตที่นี่ได้ด้วย เดี๋ยวผมเดินไปทางด้านจุดจำหน่ายบัตรโดยสารของสายใต้สักหน่อยนะ มีบริษัทอะไรบ้างวันนี้ ก็จะเป็นห้างเป็นพลาซ่านะ ช้อปปิ้งได้ ซื้อบัตรโดยสารซื้อตั๋วเดินทางได้ แล้วก็มีรถออกเดินทางจากชานชาลาที่นี่ไปสายใต้ครับ สายใต้แล้วก็สายตะวันตกด้วยนะ กาญจนบุรีก็สามารถมาขึ้นรถที่นี่ได้ครับ เมื่อสักครู่เห็นเคาน์เตอร์ของบริษัทขนส่งนะ ขนส่ง เก้าเก้าเก้า ตรงนี้เป็นศรีสุเทพทัวร์ ก็มีหลายบริษัททางด้านนี้เป็นขนส่ง เก้าเก้าเก้า นะ มีศรีสุเทพทัวร์ มีปิยะรุ่งเรืองทัวร์ ศรีนครร่มเย็นลิกไนท์ทัวร์นะครับ กลุ่มเดินรถระนอง สมบัติทัวร์ สุวรรณทีทัวร์ หลายบริษัทจริงๆ น่าจะทุกสายทุกบริษัทแหละ ของเส้นทางรถทัวร์สายใต้นะ สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะครับ แล้วก็เดินทางได้ทุกจังหวัด นี่นาสารบ้านซ่องกระบี่ อ่าวลึก เขาพนม ทุ่งใหญ่ตะกั่วป่าพังงานะครับ นี่สวัสดีทรัพย์ไพศาลทัวร์ ก็จะมีหลายบริษัทนะ อยู่ชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ ชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นจำหน่ายบัตรโดยสาร แต่ถ้าจะขึ้นรถก็ต้องขึ้นไปชั้นสองนะครับ แล้วก็ข้ามสะพานลอยไปที่ชานชาลา นี่ของบริษัทขนส่งนะ หลายบริษัทครับ ภูเก็ตท่องเที่ยว ทรัพย์ไพศาล ลิกไนท์ทัวร์นะ แต่ทางด้านโน้นเขามีกิจกรรมเล่นเกมอะไรกันด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นจุดพักคอยสำหรับผู้โดยสารที่นั่งรอรถ หรือว่ารอซื้อตั๋วอยู่ตรงนี้ หลังจากเราไปดูหมอชิดมาวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสายใต้ด้วยนะครับ นี่ชั้นสองจะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์พระเครื่อง แล้วก็สำนักงานหนังสือเดินทางตลิ่งชัน สามารถมาทำพาสปอร์ตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้นสามนะ ตรงนี้ก็จะมีจุดชาร์จ รับชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วย สายใต้ผมไม่ยังไม่เห็นที่ชาร์จแบตที่เป็นแบบสาธารณะนะครับ แต่หมอชิดเขาทำแล้วนะ การเดินทางมาก็จะมีรถโดยสารสาธารณะรถเมล์แล้วครับ หรือว่าเพื่อนๆจะนั่งรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาก็ได้นะ เดินดูจุด จำหน่ายบัตรโดยสารสักนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีร้านเกมต่างๆนะครับ ระหว่างรอรถก็ มาเล่นเกมรอนะ นี่มีร้านกาแฟแบ็คแคนยอน ร้านเกมต่างๆเยอะเลยครับที่ขนส่งสายใต้ตรงนี้ แล้วมีห้องน้ำให้บริการอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำสักหน่อยไหม ไปดูห้องน้ำสักหน่อยนะ ก่อนที่จะ ขึ้นไปชั้นสองนะ เพราะว่าไปหมอชิดเราก็ไปดูห้องพาไปดูห้องน้ำด้วย มาสายใต้ก็พาไปดูห้องน้ำเหมือนกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่เป็นห้องน้ำชายนะครับ ก็มีอ่างล้างหน้าล้างมือตรงนี้ ทางด้านนู้นก็จะเป็นห้องสุขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโถปัสสาวะต่างๆนะสำหรับ ห้องน้ำชาย ส่วนห้องน้ำหญิงก็คงจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ นี่ห้องน้ำของเส้น สถานีขนส่งสายใต้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองกันเพื่อที่จะไปดูศูนย์อาหารแล้วก็ศูนย์พักเครื่องต่างๆ แล้วก็ ชานชาลาที่จะออกไปขึ้นรถนะ นอกจากร้านอาหารที่เป็นร้านใหญ่ๆต่างๆ ก็จะมีร้านที่เป็นบูธแบบนี้แหละครับ เล็กๆ หลายร้านอยู่เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นชั้นสองนะ บริเวณร้าน ดี ไอ วาย จะมีบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นสองครับ ก็จะมีเก้าอี้นวดนะ สำหรับคนที่เมื่อย มีร้านเสริมสวยตรงนี้ด้วย สำหรับทางขึ้นไปชั้นสอง ชั้นชานชาลา แล้วก็ชั้นศูนย์อาหาร ก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ กรุงไทย กรุงเทพให้บริการอยู่ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อ ขนมหรือว่าของกินต่างๆที่จะไป ขึ้นไปกินบนรถสามารถซื้อที่เซเว่นข้างหน้าก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า เข้ามาข้างในก็จะไม่ค่อยมีร้านขายของขบเคี้ยวแบบนั้นแล้วแหละ แล้วก็บริเวณชานชาลาก็จะไม่มีอาหารขายนะ ผมมองดูแล้วไม่เห็นนะครับ ทางด้านโน้นสามารถออกไปขึ้นรถที่ชานชาลาได้นะ เขาจะให้เราไปขึ้นรถก่อนที่จะรถออก สามสิบ นาทีครับ นี่ เข้าสู่ชานชาลาได้ก่อนรถออก สามสิบ นาที แล้วก็ต้องแสดงบัตรโดยสารให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะ ถ้าไม่มีบัตรโดยสารเขาจะไม่ให้เข้านะครับ ชานชาลา เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นสองครับ ถ้านับจริงๆก็เป็นชั้นสี่นั่นแหละ แต่เขาจะมีชั้น G ชั้น M แล้วก็ชั้นหนึ่งชั้นสองนะ ตรงนี้มองลงไปด้านล่างก็จะเห็นมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้นสองครับ เป็นชั้นศูนย์อาหารแล้วก็หนังสือเดินทางตลิ่งชัน รวมทั้งศูนย์พระเครื่องด้วย นี่เข้ามาก็เห็นศูนย์พระเครื่องก่อนเลยนะ ผมขึ้นมาตรงทางด้านบันไดเลื่อนนะครับ เขาจะมีลิฟต์ด้วย มีลิฟต์ขึ้นมาแล้วก็บันไดเลื่อนแบบนี้ก็มี โอ้ศูนย์พระเครื่องนี่ใหญ่เลยนะ แต่ก็จะมีร้านเปิดไม่เยอะหรอกครับ แต่โต๊ะที่ตั้งดูพระกันนี่เต็มเลยสำหรับชั้นนี้ ชั้นสองนะครับตรงนี้ ทางด้านฝั่งนู้นจะเป็นศูนย์อาหารนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูศูนย์อาหารด้วยครับ มีร้านอาหารอะไรบ้างวันนี้โอ้ศูนย์พระเครื่องใหญ่มากทั้งชั้นเลยครับ ชั้นสองของ เอส ซี Plaza นะ หรือว่าขนส่งสายใต้นี่แหละ เยอะมากแต่ก็มีคนดูพระก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ทางด้านนู้นจะเป็นศูนย์อาหาร เดี๋ยวเราเดินไปดูนะ มีร้านอาหารอะไรบ้างครับนี่สำหรับศูนย์อาหารก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะครับ มีร้านอาหารอิสลาม มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวราดแกงอาหารตามสั่งนะ ก็หลายร้านเหมือนกันครับ ราคาก็ปกตินะ สี่สิบห้าสิบ บาท ก่อนเดินทางก็มารับประทานอาหารที่ศูนย์อาหารตรงนี้ก็ได้ ถ้าไม่อยากทานในร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีศูนย์อาหารมีเมนูให้เลือกก็เยอะเหมือนกัน มีก๋วยเตี๋ยวหมูข้าวหมูทอด ข้าวราดแกงกระเพาะปลานะครับ ต้มเลือดหมู ข้าวปลาแกะข้าวต้มต่างๆนะ โอ้หลายเมนูครับหลายเมนูอยู่ สามารถรับประทานอาหารที่ศูนย์อาหารที่ชั้นสองก่อนแล้วก็ออกเดินทางได้นะ และแน่นอนครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปที่ชานชาลาต้องมีบัตรโดยสารนะครับมีตั๋วโดยสารถึงจะสามารถเข้ามาที่ชานชาลาตรงนี้ได้นะ แล้วผมก็จะเดินทางลงกับรถทัวร์สายใต้ต่อไปครับ วันนี้พามาชมที่สถานีขนส่งสายใต้ก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะแล้วเราค่อยเดินทางครับ ลงไปที่ชานชาลากัน นี่มีรถทัวร์รออยู่ที่ชานชาลาแล้วก็มีผู้โดยสารรอขึ้นรถ ก็เยอะครับหลายท่านทีเดียวมีรถทัวร์ รอก็หลายสายนะหลายจังหวัดเลยหลายปลายทางครับ ขนส่งสายใต้เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตลาเพื่อนๆที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเราเข้าเดินทางครับวันนี้เดินทางกับลิกไนท์ทัวร์ เดี๋ยวชมบรรยากาศการเดินทางกับลิกไนท์ทัวร์คืนนี้ก่อน ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลากันที่ขนส่งสายใต้ก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับลิกไนท์ทัวร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้ ลากันที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้นะครับถนนบรมราชชนนีตลิ่งชันกรุงเทพขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ